สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาแคสเกม
C R S Racing.
อืม ก็เข้าเกมมาก็ battle เลย ไปสู้กับบอส อ้าวค่ำคืนนี้ยาวไปยาวไป นี่ก็ถอยเบนซ์มา <coughs> ถอยเบนซ์มา ก็ไปอัปเกรดเครื่องยนต์ ทำไมเสียงกูเหน่ออย่างงี้วะเนี่ย ก็แลนเดอร์ เกมนี้มันเป็นเกมที่ออกมานานแล้วแหละ แต่ก็ชอบมากเลย อ้อ ก็ตบเกียร์ยาวไปยาวไป และแล้ว แม่ง winner ซะงั้น นี่ก็เลเวลสามแล้ว ก็ค่อยๆเก็บเงินไป เกมนี้มันก็เล่นง่าย ไม่มีอะไรยาก ได้เงินมาแต่ละด่านก็ไปอัปเกรด
Hold on tight. This is gonna be a bumpy ride.
นี่ก็พาไปดูรถ เยดเค ออดี้แม่งโคตรสวยเลย ตัวโปรดเลย อาร์ แปด ตัวนี้แม่งราคาตั้งสี่แสนหกเก้าเก้าศูนย์ แม่งโคตรแพงเลย แต่งเป็นออดี้ทรงสปอร์ตแหลมเลย
Ready for the bass drop, clap your hands if you a crazy motherfucker. Say clap your hands.
นี่ตัวนี้แพงที่สุดในเกมละ สีเหลืองสวยจัดจ้าน โอ้ จัดว่าแหลมเลย โรนีโรนเฮียอะไรวะเนี่ย โรมิโอ อาอัลฟาโรมิโอ โหทรงสปอร์ต จัดว่าแหลมอีกคันนึง
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โห โบกติ สีสวยจัดว่าแหลมเลย พามาดูรถ เกมนี้มันก็ออกมานานแล้วนะ น่าจะสองสามปีแล้วแหละ โอ้โห รถแต่ยี่ห้อแหลมทุกคันเลย นี่เฟอร์รารี่ เก็บเงินเกมแม่งเกือบล้าน แพงจัดชิบหาย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาวไอ้สัส บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
โอ้โห สีแดง แหลมอีกคันนึง สีนี้คันแม่งล้านสอง ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกูก็ชอบสีเหลือง แหลมเลย นี่ก็รถจากกูอ่ะ โอ้โห ทรงสปอร์ตเปิดประทุน แหลมชี้เป่งเลย เย็ดเค สีขาวอย่างสวยเลย นี่ห้อเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ อ่านบ่ออก โลตัสคันสีเขียว อือหือ สีนี้จัดว่าเจ็บเลย
Meow. Purr.
นิสสัน อือหือ ไม่ได้โหลดเกมนี้มาเล่นนานแต่ตัวนี้นี่โคตรแหลมเลย โอ้รุ่นรถอ่านว่าอะไรวะ เชอร์รี่เบล อ่านบ่ออกอีกแล้ว โอ้ อาร์ ยู เอ็ก คันสีเขียวอ่อน อย่างสวยเลยรถสปอร์ต ยังไงก็ฝากเกม CRS Racing ด้วยละกันเนาะ ปิดท้ายด้วยเบนซ์สปอร์ตคันสวย